ดาวเรืองจ๋าวันนี้เรามีขนมมาฝากด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ตอนอยู่ข้างหลัง
โอ้
อะไรเนี่ย
รู้ได้ยังไงว่าเราชอบกินขนมยี่ห้อนี้อ่ะ
ก็เราบอกแล้วไงเราใส่ใจดาวเรืองทุกรายละเอียดไง
อุ้ยขอบใจนะ
จ๊อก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 
หิวเหรอ อันนี้เราให้เธอ
จริงเหรอขอบคุณมากๆเลย
อืมเอาไปกินก่อน
เฮ้ย นั่นมันขนมเรานี่หว่า
เห็นละ
ดูดิเอาไปกินกันเฉยเลยอ่ะ
อร่อยไหม
ซื้อมาฝากดาวเรืองนะ ยี่ตามเรานะเนี่ย
โอเคปะ เออ เป็นไงหายติดคออะไรอ่ะ เอ้ยดูดิ
โอ้โหดูสิมีรูปด้วย
เออเล่นกัน
โอ้
หอมไหม
หอมมากๆเลย
ตายแล้ว
เนี่ยนี่มันกางเกงในหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
ดมกางเกงในเนี่ยนะ
อาดมเลยเหมือนโรคจิตไง
ดูดิ ดูดิ ของเราทั้งนั้นน่ะ